ยางกูล แล้วก็พานุพัฒน์ไผ่เกาะค่ะ 5 คนด้วยกันค่ะ
ครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่า เป็นการประลองกำลังกันยกหนึ่งสำหรับฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลนะครับองค์ประชุมยังครบอยู่นะฮะยังไม่ล่มนะ
ค่ะ ค่ะ ยังไม่ล่มค่ะ
รอลุ้นวันพรุ่งนี้ <laughs> วันพฤหัสบดีกับวันศุกร์นะครับเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามเรื่องใหญ่ของเราทั้งสองปกนะฮะสักครู่ครับ
รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 รางวัลที่ 1 077 258 รางวัลเลข 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 740 ครั้งที่ 2 739 รางวัลเลข 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 485 ครั้งที่ 2 401 รางวัลเลข 2 ตัวท้าย 82
ผลิตภัณฑ์ยับยั้งเชื้อโรคไมโครนกโซลูชันใช้ฉีดพ่นหรือเช็ดทำความสะอาดภายในอาคารสำนักงานบริเวณที่พักอาศัย เพื่อลดปริมาณเชื้อก่อโรคที่สะสมในสภาพแวดล้อม ใช้งานง่ายไม่ต้องผสมน้ำ Call Center 0819359681 0856608565
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่นุ่นดารันด้วยนะคะ
สวัสดีน้องยุ้ยเช่นกันค่ะ
คือวันนี้เนี่ยนะคะมาคุยกันในเรื่องปัญหาสุขภาพตาค่ะพี่นุ่น เพราะว่าเป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนเนี่ยมักจะม